มหากุศลทอดกฐินสามัคคีวัดสัตหีบ สมทบทุนในการบูรณะถาวรวัตถุและการสาธารณกุศลเกือบ สาม ล้านบาท วันนี้นะคะที่ศาลาการเปรียญวัดสัตหีบ หรือว่าวัดหลวงพ่ออี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พระวชิรคุณากร รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เจ้าอาวาสวัดสัตหีบ ได้จัดให้มีพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพื่อสมทบทุนในการบูรณะถาวรวัตถุและการสาธารณกุศลค่ะ โดยมีอาจารย์อารีคำนึงกิจผู้จัดการโรงเรียนธรรมสิริศึกษาสัตหีบ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการทอดกฐินสามัคคี นายภูมิรินทร์สมนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมสิริศึกษาสัตหีบ คณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา พุทธศาสนิกชน หน่วยงานราชการ ชมรมต่างๆในพื้นที่สัตหีบที่มาร่วมสร้างมหากุศล ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีในวันนี้นะคะ สำหรับการทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์อารีคำนึงกิจ ผู้จัดการโรงเรียนธรรมสิริศึกษาสัตหีบ บริจาคทุนทรัพย์ส่วนตัว เป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนบาท พระวชิรคุณากร รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เจ้าอาวาสวัดสัตหีบ รวมสมทบอีก หนึ่งแสนบาทนะคะ และในการนี้ยอดกฐินสามัคคีที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันสร้างมหากุศล เพื่อสมทบทุนในการบูรณะถาวรวัตถุ และการสาธารณกุศลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาและกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการจัดตั้งโรงทานของประชาชนผู้มีจิตศรัทธากว่า ห้าสิบ ร้านนะคะ ให้ประชาชนที่มาร่วมงานมหากุศลได้ร่วมรับประทานอาหารอิ่มบุญอิ่มท้องกันอีกด้วยล่ะค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน